บุรุษที่เดาใจยากที่สุด ปูตินได้ซ่อนเป้าหมายอะไรเอาไว้เบื้องหลัง ปูตินนั้นเขาคิดอะไรกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ ในบรรดาหมู่ผู้นำทั่วโลกคงไม่มีใครที่จะเป็นที่สุดเท่ากับวลาดิเมียร์ปูติน ซึ่งเขาเป็นผู้นำโลกที่ก้าวสู่ตำแหน่งสูงสุดโดยใช้เวลาที่สั้นที่สุดคนหนึ่ง จากที่เริ่มเดินบนถนนการเมืองด้วยการเป็นแค่ที่ปรึกษาของอาจารย์ของเขาที่เป็นนายกเทศมนตรีที่เลนินกราดในปี 1991 ไปจนถึงได้คว้าเก้าอี้ประธานาธิบดีในปี 2000 และเขาก็ใช้เวลานี้แค่ 9 ปีเท่านั้นเอง ในขณะที่โจไบเดนได้ใช้เวลาค่อนชีวิตโดยเริ่มเส้นทางการเมืองในปี 1971 และกว่าจะเดินทางถึงตำแหน่งสูงสุดก็ปาเข้าไปปี 2021 ซึ่งรวมแล้วก็ 50 ปีเลยละกัน และสำหรับปูตินแล้วเขาเป็นผู้นำมหาอำนาจโลกที่ได้ดำรงตำแหน่งที่ลากยาวที่สุดในศตวรรษที่ 21 ซึ่งรวมไปถึงช่วงที่เขาได้ให้นอมินีนั่งในตำแหน่งประธานาธิบดีแทนตัวเขาอยู่ช่วงหนึ่ง และสถิติความเป็นที่สุดของปูตินนั้นหาอ่านดูได้ไม่ยาก แต่สิ่งที่อ่านยากยิ่งกว่าคือความคิดของปูตินนั่นเอง โดยแล้วนั้นเขาปูตินเป็นผู้นำที่เดาใจได้ยากที่สุดคนหนึ่ง ปกติคนทั่วไปเดาใจได้ยากแล้ว คนระดับผู้นำยิ่งเดายากขึ้นไปอีก ส่วนปูตินนั้นเป็นคนที่คาดเดาอะไรไม่ได้เลย ลองดูในเรื่องการปิดล้อมยูเครนเป็นตัวอย่าง ซึ่งในกรณีนี้หากปูตินไม่ได้สับขาหลอกก็คงปั่นหัวชาติตะวันตกเล่นจนสนุก และอีกฝ่ายก็บอกว่าจะบุกแน่นอนในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ปูตินก็สนองด้วยการสั่งการให้ถอนทหารถอนกำลังออกมาแทน แล้วก็มีอีกหลายเรื่องที่ปูตินได้แสดงให้โลกได้เห็นว่าอย่ามาเดาใจเขา เพราะว่าไม่มีใครล่วงรู้ได้หรอก แต่ก็เพราะว่าเขาเป็นผู้นำที่เป็นชี้ตายโลกใบนี้ได้ การเดาใจของปูตินจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วย และที่สำคัญพอๆกันก็คือเราจะต้องรู้ด้วยว่าโลกตะวันตกคิดอย่างไรกับปูติน โดยอ่านผ่านหนังสือชีวประวัติเกี่ยวกับเขาหรือรายงานเกี่ยวกับสภาพเหตุการณ์ของรัสเซียภายใต้การปกครองของเขา เพราะว่าข้อมูลเหล่านี้แหละที่ทำให้โลกตะวันตกไม่ไว้ใจปูติน ซึ่งก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่ารัสเซียในยุคสมัยของวลาดิมีร์ปูตินนั้นเป็นรัสเซีย ที่ค่อนข้างหลอนแล้วก็เป็นมายาเพราะว่ามันถูกฉาบไว้ด้วยภาพลักษณ์ที่จำแลงก็เหมือนกับที่กรณีปีเตอร์โปเมอรานเชฟที่ได้บอกว่าคำกล่าวที่ว่าทุกอย่างคือการ PR ได้กลายเป็นวลีที่ยอดนิยมของรัสเซียยุคใหม่นี้ดังนั้นมันจึงมีความเคลื่อนไหวทางการเมืองของรัสเซียโดยเฉพาะปูตินนั้นต้องเหมาเอาไว้ก่อนว่ามีเจตนาที่จะทำการ PR หรือโฆษณาชวนเชื่ออะไรสักอย่างอย่างแน่นอนโดยโปเมอรานเชฟเขาได้เกิดในยุคสหภาพโซเวียตของเขาและเขาเป็นชาวยูเครนแต่ต่อมาก็เปลี่ยนสัญชาติเป็นบริติชทุกวันนี้เขาก็มีอาชีพที่เป็นนักข่าวแล้วก็เขียนหนังสือ2เรื่องเกี่ยวกับรัสเซียสมัยใหม่ที่ชวนอ่านก็คือ Nothing is true and everything is possible กับ This is not propaganda โดยเป็นหนังสือที่ว่าด้วยการโฆษณาชวนเชื่อและข่าวปลอมที่ได้หลอกชาวรัสเซียเพื่อให้เชื่อในภาพที่จำแลงขึ้นมาด้วยซึ่งปูตินในขณะนั้นก็เคยเป็น KGB เก่าเขาย่อมเชี่ยวชาญในกลยุทธ์ของสายลับเหตุการณ์ที่อื้อฉาวที่สุดบางเรื่องที่เกิดขึ้นในยุคสมัยของปูตินก็พัวพันกับเทคนิคของสายลับตั้งแต่การวางยาฝ่ายตรงข้ามไปจนถึงการกระจายข่าวปลอมเพื่อบ่อนทำลายประเทศเป้าหมายด้วยปูตินนั้นเคยเป็น KGB แต่เขาก็ได้ชิงชังระบบคอมมิวนิสต์เขาคิดว่ามันไร้อนาคตดังนั้นการที่จะเข้าใจว่าปูตินด้วยการเทียบกับเขาว่าเป็นผู้อยู่ในยุคสงครามเย็นจึงอาจผิดเพี้ยนไปมันก็มีตัวอย่างคือในยุคของปูตินมีการโฆษณาชวนเชื่อของสื่อรัสเซียในยุคของปูตินซึ่งจะใช้เทคนิคแบบ KGB ในการกระจายข่าวปลอมแต่ปฏิบัติการนี้ก็ทำแบบอำพรางและทำแบบใต้ดินประเด็นนี้ยิ่งอธิบายยิ่งยาวซึ่งเราก็จะหาอ่านได้จากบทความวิเคราะห์เรื่องเปิดสมรภูมิ I.O. ระดับโลกในยุคที่ข้อมูลคืออาวุธโดยแล้ววิธีการในระดับบนดินของปูตินเขาได้ใช้วิธีตรงกันข้ามกับยุคสงครามเย็นเช่นว่าสำนักข่าว RT อันโด่งดังโปเมอรานเชฟได้บอกว่านี่เป็นการโฆษณาชวนเชื่อรูปแบบใหม่ของเครมลินลดการโต้เถียงกับตะวันตกลงในแบบที่เคยตอบโต้เหมือนสมัยสงครามเย็นก็หันไปเพิ่มการใช้ภาษาของตนเพื่อยั่วล้อและเยาะเย้ยจากภายในโดยถ้าหากใครติดตาม RT สำนักข่าว RT เป็นประจำก็จะสังเกตเห็นว่ามันเป็นแบบที่บอกไว้ไม่มากก็น้อยซึ่งสื่อของรัสเซียไม่ตอบโต้สื่อตะวันตกเลยแต่ได้เสนอข่าวในมุมตรงกันข้ามแบบที่เล่นที่จริงหรือในมุมที่ทำให้อีกฝ่ายนั้นดูเหมือนตัวตลกน่าอับอายหรือกลายเป็น ตัวปล่อยข่าวปลอมเสียเอง ในขณะที่โลกตะวันตกได้ใช้กลยุทธ์แบบ demonization กับรัสเซีย ก็คือการทำให้รัสเซียนั้นดูเป็นพวกยักษ์พวกมาร แต่แล้วปูตินของรัสเซียก็ทำให้ตะวันตกมีสภาพเป็นเหมือนเด็กขี้แกล้งจอมบูลลี่ไอ้ขี้โม้นั่นแหละคือกลยุทธ์ minimization ที่ทำให้อีกฝ่ายนั้นดูจิ๊บจ้อยและก็ด้อยค่า แต่อย่างแล้วว่าสาระของหนังสือเหล่านี้ก็คือรัสเซียนั้นที่บอกว่าคาดเดาอะไรไม่ได้ ซึ่งได้เขียนว่าก็หมายถึงปูตินด้วย เพราะว่าเขาคือผู้ที่ทำให้รัสเซียมีสภาพแบบนี้ แล้วก็มีผู้ที่ได้พยายามอธิบายตัวตนของปูตินเอาไว้เหมือนกันเช่นคลิฟฟอร์ด จี แกดดี้ซึ่งเป็นผู้เขียนร่วมของหนังสือของมิสเตอร์ปูติน Operative in the Kremlin โดยแกดดี้ได้เสนอว่าอัตลักษณ์ของปูตินนั้นมีอยู่ 6 ชั้น ก็คือ Statist ผู้นิยมรัฐที่แข็งแกร่ง Survivalist ก็เป็นนักเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่คับขัน Man of History ก็ใช้ประวัติศาสตร์ในทางการเมือง Outsider ทำตัวเป็นคนนอกเพื่อจับตาความเป็นไปได้ Free Marketeer ใช้ทุนนิยมเพื่อฟื้นเศรษฐกิจ และ Case Officer หัวหน้าข่าวกรองที่ควบคุมสายที่ทำงานให้ โดยในอัตลักษณ์ทั้ง 6 ชั้นนั้นมีอยู่ข้อหนึ่งที่น่าจะอธิบายท่าทีของเขาต่อการก่อกวนยูเครนก็คือ Man of History คือการใช้ประวัติศาสตร์ในทางการเมืองนั่นเอง โดยแล้วปูตินไม่ค่อยสบอารมณ์กับสหภาพโซเวียต เขาได้แสดงท่าทีชื่นชอบจักรวรรดิรัสเซียมากกว่า ในสมัยของเขาก็มีการรื้อฟื้นเกียรติภูมิของจักรวรรดิและพระเจ้าซาร์ที่เคยเป็นสิ่งต้องห้ามในยุคสหภาพโซเวียต มันก็ไม่ได้เป็นแค่ความชอบในเรื่องเก่าๆ โดยปูตินจะมีความคิดที่จะทำให้รัสเซียนั้นยิ่งใหญ่อย่างในยุคจักรวรรดิด้วย ซึ่งในยุคจักรวรรดินั้นยูเครนก็คือส่วนหนึ่งของรัสเซียที่ยิ่งใหญ่ และก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของอิทธิพลรัสเซียในยุคสหภาพโซเวียต แล้วก็มีคำกล่าวว่ารัสเซียก็คือรัสเซียใหญ่ ยูเครนก็คือรัสเซียน้อย และเบลารุสคือรัสเซียขาว ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นชาวรุส ก็มีตัวอย่างที่ชัดเจนเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม ปีคศ 2021 หลังจากที่รัสเซียได้ระดมพลใกล้ชายแดนยูเครน ปูตินก็เขียนบทความที่ชื่อว่าด้วยเอกภาพทางประวัติศาสตร์ของชาวรัสเซียกับชาวยูเครน ที่เริ่มต้นมาปูตินก็บอกแล้วว่าชาวรัสเซียและยูเครนก็คือคนคนเดียวกัน โดยบทความนี้ได้สะท้อนถึงความสนใจ ในประวัติศาสตร์ของปูติน เขาได้อธิบายความเกี่ยวพันระหว่างคนรัสเซียและยูเครนอย่างละเอียดละออแต่ก็เข้าใจง่ายไม่ใช่แค่ถามเกี่ยวข้องระหว่างสองชาติเท่านั้น ซึ่งก็คือชาติเดียวกันในทัศนะของปูตินแต่รวมไปถึงความพยายามของกลุ่มคนบางกลุ่มที่ทำให้ยูเครนนั้นแปลกแยกจากรัสเซียให้ได้ไม่ใช่แค่สิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งในตอนนี้ก็ยังเกิดขึ้นมาตั้งแต่ศตวรรษที่แล้วแล้วมาเช่นการแยกคริสตจักรรัสเซียออร์โธดอกออกเป็นฝ่ายรัสเซียแล้วก็ฝ่ายยูเครนทั้งๆที่มาจากแหล่งเดียวกัน โดยปูตินได้เขียนว่าบอกไว้ว่าทีละขั้นทีละตอนที่บอกว่ายูเครนถูกดึงเข้าสู่เกมภูมิศาสตร์ทางการเมืองที่อันตรายโดยมีเป้าหมายเพื่อเปลี่ยนยูเครนให้กลายเป็นกำแพงกั้นระหว่างยุโรปและรัสเซีย เพื่อเป็นฐานที่มั่นต่อต้านรัสเซีย แล้วก็มาถึงเวลาที่แนวคิดของยูเครนไม่ใช่รัสเซียก็ไม่เหมาะอีกต่อไปแล้วต้องหันมาใช้การต่อต้านรัสเซีย ซึ่งเราจะไม่มีวันยอมสยบ ซึ่งปูตินได้กล่าวไว้ และแม้ว่าจะเป็นข้อเขียนทางประวัติศาสตร์ แต่มันก็เผยให้เห็นวิธีคิดของปูตินอย่างแจ่มแจ้ง ซึ่งข้อเขียนข้างต้นก็ตีความได้ว่าปูตินต้องการให้ยูเครนเป็นแนวกันชนไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งของยุโรปที่เป็นฐานที่มั่นในการต่อต้านรัสเซียโดยการเข้าไปเป็นสมาชิกนาโต้ของยูเครน หรือที่สุดแล้วยูเครนก็ควรร่วมหัวจมท้ายกับรัสเซีย ดังที่บอกว่าเขาได้บอกว่าผมเชื่อมั่นว่าอำนาจอธิปไตยที่แท้จริงของยูเครนจะเป็นไปได้อย่างมั่นคงก็ต่อเมื่อร่วมมือกับรัสเซีย ซึ่งความสัมพันธ์ในด้านจิตวิญญาณด้านมนุษย์และอารยธรรมของเราได้ก่อตัวขึ้นมาเป็นหลายศตวรรษเมื่อมองย้อนกลับไปแหล่งที่เดียวกัน และปิดท้ายด้วยเกือบจะสุดท้ายเหมือนตอนเริ่มต้นที่ว่าท้ายสุดแล้วเราก็เป็นคนคนเดียวกัน และปูตินก็ยังเขียนอีกว่าถ้าหากรัสเซียยูเครน แล้วก็เบลารุสคิดจะเป็นประเทศต่างหากก็ย่อมเข้าใจได้ แต่ยูเครนในวันนี้สถานการณ์แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เนื่องจากเรากำลังพูดถึงการบังคับให้เปลี่ยนอัตลักษณ์ เอกลักษณ์และสิ่งที่น่าขยะแขยงที่สุดก็คือชาวรัสเซียในยูเครน ไม่เพียงแต่ต้องละทิ้งรากเหง้าของพวกเขาจากบรรพบุรุษเท่านั้น แต่ยังต้องเชื่อว่ารัสเซียเป็นศัตรูของพวกเขาไปด้วย แต่ความคิดนี้แหละจะทำให้โลกตะวันตกหวาดกลัวและกลัวที่ว่าตะวันตกคือประเทศที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของอดีตสหภาพโซเวียตและจักรวรรดิรัสเซีย ประเทศพวกนี้เช่นลิทัวเนียจึงเป็นตัวตั้งตัวตีช่วยส่งอาวุธให้ยูเครน เพราะคงหวั่นใจว่า เสร็จจากยูเครนซาร์ปูตินคงจะเขมือบพวกตนกลับคืนสู่อ้อมกอดของจักรวรรดิต่อไปและต่อมาวาดิมสเตปาซึ่งเป็นบรรณาธิการสื่ออิสระรายเดียวที่ติดตามเรื่องภูมิภาคและสหพันธรัฐนิยมในรัสเซียก็เขียนไว้ว่าประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิมีร์ปูตินไม่ได้ตีความประเทศว่าเป็นปรากฏการณ์ทางประชาสังคมแต่เป็นชาติพันธุ์ที่อิงศาสนาเหมือนกับสมัยจักรวรรดิรัสเซียความคิดแบบจักรวรรดินี้ไม่สอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศสมัยใหม่และก็เป็นอันตรายต่อเพื่อนบ้านของรัสเซียทั้งหมดว่ากันว่าแล้วตามเนื้อผ้าแนวคิดเรื่องรัสเซียยิ่งใหญ่ไม่ได้มีในแค่ในยุคจักรวรรดิเท่านั้นแต่ในยุคสหภาพโซเวียตก็มีลักษณะแบบเดียวแม้ว่าพวกคอมมิวนิสต์จะอ้างว่าสหภาพโซเวียตนั้นเป็นการสร้างสากลที่ไร้รัฐชาติแต่มันก็คือจักรวรรดินิยมแบบหนึ่งเท่านั้นเองแต่ที่ต่างกันคือเกิดจากตัวปูตินเองปูตินนั้นไม่ชอบสหภาพโซเวียตที่บริหารแบบคณะผ่านกรรมการผ่านเปรซิเดียมแต่เขามีแนวโน้มที่จะชอบสมบูรณาญาสิทธิราชที่ตัวเขาเองเป็นซาร์ที่ได้ชี้นำทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเพียงลำพังแต่ในความคิดของเรื่องซาร์ปูตินก็อาจจะเป็นเพียงอาการหลอกตัวเองของชาติตะวันตกหรือการโฆษณาชวนเชื่อให้กลัวก็ได้ในขณะที่โปเมรานเชฟได้บอกว่ารัสเซียในยุคปูตินนั้นเต็มไปด้วยการหลอกลวงและโฆษณาชวนเชื่อซึ่งชาติตะวันตกเองก็ทำแบบเดียวกันด้วยดังที่ปูตินได้ย้ำในบทความครั้งแล้วครั้งเล่าว่ามีพวกที่คอยกระตุ้นให้เกิดกระแสต่อต้านรัสเซียและเราก็ประเมินจากงานเขียนของเขาได้ว่าปูตินนั้นไม่ได้อยู่ที่ยูเครนที่ว่าจะกลายเป็นเครื่องมือของบางพวกให้ต้านรัสเซียยิ่งย่อมไม่ได้เมื่อเห็นคนรัสเซียอยู่ในยูเครนก็คือภาคตะวันตกของยูเครนและที่ไครเมียที่ถูกยัดเยียดให้ต้องชิงชังรัสเซียนั่นคือเหตุผลที่ปูตินต้องทำอะไรสักอย่างโดยแล้วปูตินบอกว่ายูเครนนั่นคืออาณาเขตทางประวัติศาสตร์ของเราและการใช้คำแบบนี้ได้ตีความได้สองแง่สองง่ามว่าปูตินต้องการสื่อว่ามันเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ไปแล้วการที่ยกขึ้นมาเพื่อย้ำถึงความเป็นรากเหง้าหนึ่งเดียวของชาวรัสเซียและยูเครนแต่ว่าวาดิมชเตปาก็ได้เห็นต่างออกไปเขาบอกว่าถ้ายูเครนจะอ้างว่าดินแดนของรัสเซียนั้นเป็นของยูเครนบ้างเล่าจะเป็นอย่างไรเพราะเริ่มต้นนั้นแผ่นดินเดิมของรัสเซียก็คือมัสโกวีที่ได้ปกครองโดยเจ้าชายแห่งเคียฟแต่ยูเครนก็ยังไม่ได้เคลมว่าเป็นแบบนั้นเพราะยึดเอาอาณาเขตที่พัฒนาขึ้นมาหลังจากนั้นส่วนปูตินนั้นยังหลงอยู่ในประวัติศาสตร์แห่งจักรวรรดิโดยเรื่องนี้ก็เถียงกันได้ไม่มีที่สิ้นสุดแต่เราก็จะเห็นได้ว่ามันมีวิธีคิดเบื้องหลังของกรณียูเครนนั้นคืออะไรซึ่ง ก็ได้สะท้อนถึงจิตใจของปูติน นโยบายวิสัยทัศน์และสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี้ ซึ่งเราอาจจะไม่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างในใจของปูตินได้ โดยเฉพาะคำสั่งในการถอยทัพถอนทัพ ซึ่งเป็นอุบายทางการเมืองหรือนโยบายเรื่องการต่างประเทศ แต่ที่เรารู้อย่างหนึ่งว่าการเป็น Man of History ของปูตินนั้นทำให้เราได้เห็นความคิดของเขาได้แจ่มแจ้งเพียงใด